สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่สนใจในการ trade cryptocurrency และกำลังสนใจ Exchange Binance นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครแอปพลิเคชัน Binance นะครับหรือว่า Exchange Binance เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับพร้อมกับโค้ดนะครับในการได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการ trade เนี่ยอยู่ที่ 20%ตลอดชีพด้วยนะครับว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะได้รับส่วนลด 20%ตลอดชีพนะครับโดยโค้ดนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยนะครับหรือว่าเป็นคนกัมพูชา รวมไปถึงเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับก็สามารถสมัครโดยการใช้โค้ดนี้ได้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะเท้าความเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Binance นะครับหรือว่า Exchange Binance สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่า Exchange นี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับ สำหรับตัว Exchange Binance เองนะครับเป็น Exchange ในการซื้อขาย หรือว่าเป็นแอปในการ trade นะครับสกุลเงิน cryptocurrency นะครับซึ่งมีมากกว่า 1,000 สกุลเงินขึ้นไปนะครับและฟังก์ชันในการ trade ของเขานะครับก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการ trade spot นะครับการ trade เป็นแบบหุ้นนะครับการ trade แบบ future option การ stake นะครับการออมเนี่ยเรียกได้ว่าแอปพลิเคชัน Binance นะครับแอปเดียวเนี่ยคือครอบคลุมทุกฟังก์ชันเลยทีเดียว สำหรับวิธีการสมัคร Exchange Binance นะครับก็จะมีอยู่ 3 วิธีหลักๆด้วยกันนะครับวิธีแรกนะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะครับหรือจะคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหลังจากที่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับมันก็จะมาสู่หน้านี้ครับพอมาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกประเทศที่อยู่อาศัยของเรานะครับว่าเราเนี่ยอยู่ประเทศอะไรนะครับถ้าใครอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับเป็นประเทศไทยแล้วก็กด confirm ได้เลยหรือถ้าเกิดเป็นสปป.ลาวนะครับกัมพูชาหรือว่าออสเตรเลียหรือสิงคโปร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เลือกประเทศของเราได้ครับได้เลย หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็กด confirm ตรงนี้ไปได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าของใครนะครับไม่ได้ขึ้นโค้ดตรงนี้นะครับก็สามารถกรอกโค้ดตรงนี้นะครับใส่เข้าไปได้นะครับเราจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยในการ trade เนี่ยอยู่ที่ 20%ตลอดชีพด้วยนะครับ ในการสมัครตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ข้อมูลของเรานะครับได้ 2 รูปแบบด้วยกันก็คือเราจะใช้อีเมลสมัครก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นเบอร์มือถือของเราก็ได้นะครับในกรณีนี้นะครับผมจะใช้อีเมลนะครับในการสมัครเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับเราก็ใส่อีเมลของเราไปได้เลยนะครับแล้วก็ password ของเรานะครับ สำหรับ password หรือรหัสผ่านนะครับเราจะต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษนะครับรวมกันให้ได้อย่างต่ำก็คือ 8-16 ตัวนะครับในการตั้งค่า password หลังจากที่เราใส่อีเมลและ password เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกรอกโค้ดแบบนี้เรียบร้อยนะครับเราก็กด create account ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับตรงแถบสีเหลืองด้านล่างตรงนี้นะครับก็กดไปได้เลย เราก็เลื่อนนี้มาให้ตรงนะครับ ทาง Binance นะครับจะส่งรหัสผ่านนะครับไปที่ทางอีเมลของเรานะครับแล้วเราก็นำรหัสผ่าน 6 ตัวตรงนั้นนะครับมากรอกใส่ตรงนี้ได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดไปตรงนี้ได้เลยครับคำว่า go to dashboard นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มระบบความปลอดภัยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันของเรานะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการรักษาความปลอดภัยแบบรหัส 2 ชั้นนะครับก็คือ 2FA นั่นเอง ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นผ่านทางเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่า SMS นะครับ เราก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ในตัวอย่างตรงนี้นะครับผมจะเพิ่มเป็นรหัสความปลอดภัยแบบ SMS นะครับหรือว่าผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราก็มากดคลิกตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้าไปนะครับ มาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยเราก็ใส่เบอร์มือถือของเราเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่เบอร์มือถือเราเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดคำว่า get code ตรงนี้นะครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ รหัสเนี่ยจะส่งมาทางเบอร์มือถือของเรานะครับ พร้อมกับทางอีเมลของเรานะครับ เราก็นำรหัสที่ได้จาก SMS นะครับ มากรอกที่ช่องด้านบนนะครับ แล้วก็รหัสที่ได้จากทางอีเมลนะครับ มากรอกที่ช่องด้านล่างได้เลยนะครับ โดยการกดคำว่า get code ตรงนี้นะครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลย กดไปเลยครับ แล้วก็ไปนำรหัสนะครับ 6 ตัวเนาะ แล้วก็มาใส่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างได้เลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครแอปพลิเคชัน Binance เบื้องต้นนะครับ เราก็สามารถทำการ Deposit นะครับหรือว่าจะฝากเงินเนี่ยเข้ามา trade ใน Binance ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับในตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่ในหน้าของเบราว์เซอร์อยู่นะครับ ผมจะพาไปดูในรูปแบบของแอปพลิเคชัน Binance นะครับว่าต้องตั้งค่ายังไงนะครับในการที่เราเนี่ยล็อกอินเข้าครั้งแรกนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็จะต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Binance มาก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS และ Android นะครับ ก็สามารถเข้ามา search หาใน Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Binance หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันที่มีดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ 10 ล้านดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม Binance Exchange นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเปิดเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะต้องทำการ send code ตรงนี้นะครับ ทั้งเบอร์มือถือนะครับ รวมไปถึงอีเมลนะครับ เพื่อจะนำรหัสผ่านเนี่ยมากรอกใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ก็กด send code ได้เลยครับ หลังจากที่เราได้รับรหัสและกรอกใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็กด submit ตรงนี้ได้เลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็กดคำว่า verify now ตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อทำการยืนยันตัวตนในเบื้องต้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดคำว่า verify account ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นการยืนยันตัวตนเบื้องต้นนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกประเทศของเราก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ประเทศไทยนะครับ ก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ ในการยืนยันตัวตนขั้นแรกนะครับ เราจะสามารถทำการฝากเงินนะครับ รวมไปถึงถอนเงินเนี่ยได้สูงสุดต่อวันนะครับ อยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับต่อวันนะครับ ทั้งการฝากแล้วก็การถอนนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนขั้นแรกนะครับ ถ้าใครที่อยากจะทำการฝากเงินหรือถอนเงินที่สูงกว่านี้นะครับ เราก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนขั้น2นะครับผมหรือว่าการยืนยันตัวตนที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ในการยืนยันตัวตนขั้นแรกนะครับสำหรับรูปแบบการ trade แบบ P2P เนี่ยเราสามารถ trade ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องของคริปโตนะครับเราสามารถทำการถอนนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 100 BTC ซึ่งถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 200 ล้านบาทนะครับเราจะทำการยืนยันตัวตนต่อนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดคำว่า start now ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ใส่ชื่อไปนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าสำหรับชื่อ first name กับ last name ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกรอกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ห้ามกรอกผิดนะครับ ผมจะแนะนำนะครับให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเพื่อจะง่ายต่อการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ หรือว่าเวลาที่เรามีปัญหานะครับ เวลาที่ติดต่อแจ้งกับทาง support เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ ก็แนะนำให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะต้องเป็นชื่อที่ตรงกับบัตรประชาชนด้วยนะครับ แล้วเราก็มาใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่ข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็กด continue ต่อไปได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ในตรงช่องแรกนะครับ เราก็มาใส่ที่อยู่อาศัยของเรานะครับ แล้วก็ช่องที่2นะครับให้ใส่เลขไปรษณีย์ ช่องที่3 City นะครับให้เราใส่ชื่อเมืองที่เราอยู่อาศัยนะครับผม ก็กรอกไปได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด continue ตรงนี้ต่อได้เลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะครับ รวมไปถึงใบขับขี่นะครับ ในการยืนยันตัวตนตรงนี้เนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้มาเลือกอันแรกนะครับ ถ้าใช้พาสปอร์ตนะครับ ก็ให้เลือกอันที่2นะครับ ถ้าใช้ใบขับขี่นะครับ ก็ให้เลือกอันที่3นะครับผม ในกรณีตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นบัตรประชาชนนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เลือกอันแรกนะครับ แล้วเราก็กด continue ต่อไปได้เลยครับ วิธีการถ่ายบัตรประชาชนนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะต้องเป็นบัตรประชาชนนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยยังชัดเจนอยู่นะครับผม แล้วก็แสงไฟเวลาตอนถ่ายเนี่ยต้องได้ด้วยนะครับ ต้องสว่างด้วยนะ เวลาที่เราจะถ่ายเนี่ยมันจะได้ผ่านง่ายๆนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายด้านหน้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายด้านหลังนะครับ หลังจากที่ถ่ายด้านหน้าและด้านหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กด continue ต่อไปได้เลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการยืนยันด้วยการเซลฟี่นะครับ ผมก็ให้มากดตรงนี้นะครับ ผมรูปกล้องตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการเซลฟี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด continue ตรงนี้ต่อได้เลยครับ เทคนิคในการถ่ายรูปเซลฟี่ให้ผ่านง่ายๆในรอบเดียวนะครับ เราจะต้องไม่ใส่หมวกนะครับ เราจะต้องไม่ใส่แว่น เราจะต้องไม่ใช้ฟิลเตอร์นะครับ และแสงเนี่ยต้องสว่างมากเพียงพอด้วยนะครับ ในการถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยจะทำให้ผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็กดตรงนี้ต่อได้เลยครับ Begin Verify หลังจากที่เราเซลฟี่ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รออย่างเดียวนะครับ ก็รอให้ตรงนี้นะครับขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะถือว่าการยืนยันตัวตนขั้นแรกของเรานะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม เมื่อรอไปสักพักนะครับ เมื่อมันขึ้นคำว่า complete นะครับและขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราทำการยืนยันตัวตนขั้นแรกผ่านแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็กดย้อนกลับมาที่หน้าแอปของเราได้เลยนะครับ ย้อนกลับมาที่หน้าหลักนะครับสำหรับของใครนะครับที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับทำการเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้มาตรงรูปคนตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามา แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับผมจาก Binance List นะครับ กดตรงนี้ปิดไปนะครับกดปิดหนึ่งทีปุ๊บนะครับ มันก็จะมาคำว่า Binance Pro นั่นเองนะครับ เห็นไหมมันก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เมนูอะไรต่างๆ มันก็จะมากขึ้นนะครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ ใครที่ไม่ได้ชอบในเรื่องของหน้าจอสีขาวนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นหน้าจอสีดำได้นะครับ โดยการเปลี่ยนให้เป็น Dark Mode นะครับผม ก็ให้มาตรงเมนูรูปคนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านบน นะครับ แล้วก็กดตรงรูปพระจันทร์ตรงนี้นะครับ ผมกดไปหนึ่งที มันก็จะมาเป็นโหมดมืดแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้การประมวลผลสกุลเงินนะครับ เป็นเงินบาทอย่างเงี้ย เราสามารถมาเปลี่ยนสกุลเงินได้นะครับ โดยการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาคำว่า setting ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยน currency ตรงนี้นะครับ ให้เป็นไทยบาทได้นะครับ แล้วก็ payment currency นะครับ ให้เป็นไทยบาท เวลาที่ทาง Binance เขาประมวลผลมาให้เราเนี่ย เราจะได้รู้นะครับว่ามันเป็นกี่บาทกี่เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับผม และถ้าเกิดใครนะครับอยากจะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการกดตรงคำว่า language ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ แล้วเราก็ เลื่อนหาคำว่าภาษาไทยได้เลยครับ มันก็จะมีคำว่าภาษาไทยตรงนี้นะครับ ก็กดคลิกเข้าไป นี่ครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ก็เป็นหน้าภาษาไทยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครแอปพลิเคชัน Binance รวมไปถึงการยืนยันตัวตนขั้นแรกนะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Exchange Binance นะครับ ก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษนะครับในเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมเวลาที่เราทำการ trade อยู่ที่ 20%ตลอดชีพด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครสมัครผ่านหน้าแอปพลิเคชันด้วยตัวเองนะครับ เราก็สามารถกรอกโค้ดตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ ตอนที่สมัครครั้งแรกอย่างที่ผมบอกไปเนาะหรือจะสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอของเพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ